สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สวัสดีครับผมนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเกษตร ห้าห้าห้า ปลดหนี้ชี้ช่องรวยนะครับวันนี้นะฮะมาอยู่ที่อำเภอเกษตรสมบูรณ์
บ้านสะ
บ้านสะนะครับจังหวัดชัยภูมิคุณผู้ชมนะ วันนี้นะครับเราจะมาดูว่าเกษตรกรเจ้าของสวนก็คือพี่นาฏเนาะ
อ่า
นะครับผมและตรงนี้คือป๋าหม่ำดูแลเนาะ
ครับผม
นะครับข้างหลังเป็นอ้อยกี่เดือนครับพี่
เริ่มปลูกวันที่หนึ่งเมษาครับ
ครับ หนึ่งเมษาช่วงนั้น แรงไหม
แรงครับ
แรงนะครับ
น้ำน้ำไม่มีใส่เลย
อ่าครับวันหนึ่งเมษายน
ครับ
นะครับมาตอนนี้ประมาณกี่เดือนนะเมษาพฤษภากรกฎาก็ประมาณห้าเดือน
ครับ
โอ้ประมาณห้าเดือนนี่สามเดือนกว่าเลยเหรอ
ครับ
นะครับผมนะฮะเมื่อก่อนนี่การปลูกอ้อยพื้นที่ของเกษตรสมบูรณ์เป็นไงบ้างครับครับผมมันมีปัญหายังไงมันได้ดีขนาดนี้ไหมอ่ะครับผม
มันแรง
ถ้าถ้าแต่ก่อนถ้าถ้าไม่ไม่มีน้ำก็ลำบากครับ
แต่ก่อนใช้ปุ๋ย
อืมครับผม
ตอนนี้ตอนผมปลูกกับพอขึ้นมาค่าเนี่ย
อ่าครับผม
ผมก็เริ่มฉีดเพราะมันไม่มีน้ำใส่แล้ว
อ่า อ่าครับผมก็คือเริ่มมาใช้คุณเขียวตั้งแต่แรกเลย
ครับ
นะครับผมฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งครับพี่
สามครับ
สามครั้ง
ครับ
ความเปลี่ยนแปลงจากเมื่อก่อนมันเป็นไงบ้างใช้คุณเขียวแล้วครับผม
ต่างเยอะครับเขาแบบเขาแบบ ใช้บ้านที่เพื่อนมาดูกันว่า
อืม
ต่างแต่ว่าผมก็ว่าบ่ต่างนะแต่เพื่อนว่าต่าง
ครับ อ่าครับหลายๆคนมาเห็นเนาะ
เออ อืม
นะครับบอกว่าเฮ้ยโอ้โหไร่นี้เนี่ยเมื่อกี้นี่หลายๆคนบอกโอ้โหไร่ของพี่พี่นาฏนี่คือใหญ่มากนะครับและอลังการและสูงมากสามเมตรกว่านะครับผมคือใช้คุณเขียวมันคืออะไรแตกกอดีป่ะ
ครับแตกดีครับ
ลำใหญ่ไหม
ใหญ่ครับ
นะครับผมเป็นไงพี่หม่ำครับ
ก็ภูมิใจเห็นอ้อยเขาน่ะมันลำใหญ่มันสวยอ่าใบเขียวใบ
อ่าฮะ อ่าอ่าครับผม
รับแดดดีรับแผ่ดีอ่ะเออแล้วก็ภูมิใจกับอำนาจ
อือฮึ อ่าครับผม
ที่เป็นตัวแทนให้เราอยู่หมู่บ้านนี้
อ๋อเป็นตัวแทนด้วยใช่ไหม
ครับ
ครับ
ไปเจอกันยังไงไปเจอกันยังเล่าให้ฟังนิดนึงเขาเปิดใจยังไง
เรารู้จักกันเรารู้จักกันมาก่อนเออ
ครับผม
ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กผมเป็นเด็ก
ตอนแรก เออเป็นเด็ก
เตะฟุตบอลด้วยกัน
อ๋ออ๋อ
ครับ
เล่นฟุตบอลด้วยกัน
เป็นเสี่ยวเป็นเสี่ยวเขาบอกเป็นเสี่ยวกันมาก่อนเออ
พอดีเขาก็มีร้านขายขาย
เพื่อนกันตีเป็นเสี่ยวกันตี
ครับผม
ของเนาะเราก็รู้จักกันเออเราก็นำเสนอเขาเขาก็สนใจ
อ่าครับ อ่าฮะ ครับครับ
เขาก็ทำไร่เยอะ
อ่าอ่าครับผม
อ้อยเขาก็ทำห้าสิบหกสิบไร่ข้าวเขาก็มี
อ่าครับครับครับผม
แล้วก็ เลยให้เขาใช้
แล้วเป็นไงครับพอเป็นตัวแทนคุณเขียวแล้วชีวิตรายได้ดีขึ้นไหมครับพี่
จากแต่ก่อนผมไม่เคยเป็นคนเดี๋ยวนี้ผมเริ่มเป็นคนขึ้นแล้ว
ต้องให้พี่เขาพูดเนาะ
เออ
นะครับคือชัดเจนเลยคือดีขึ้นทุกอย่างดีขึ้นชีวิตดีขึ้นนะครับผลผลิตดีขึ้น
ครับ ครับ
มันลดต้นทุนไหมพี่ใช้ไปทั้งหมดกี่แคปซูลครับพี่
สี่ครับ
สี่แคปซูลใช้ไปสี่ครั้งใช่ไหม
ครับสามสามครั้งครับสามครั้ง
นะครับผม อ๋อสามครั้งทั้งหมดทั้งทั้งหมดกี่ไร่อะ
สามครั้งสามครั้งครั้งละหนึ่งเม็ด
อะ
ครั้งละหนึ่งเม็ด
จริงเหรอ
ครับครั้งครั้งที่ครั้งที่สามสี่เม็ด
ขี้เหนียวเถอะเนาะ เอาเหรอ
ครับเพราะ
กี่ไร่เนี่ยกี่ไร่เนี่ย
ตัวนี้สามไร่ครับเนี่ย
อ๋อสามไร่อ่าโอเคโอเคสามไร่ก็คือหนึ่งแคปซูลใช้สามไร่ร้อยห้าสิบบาทคิดดูแล้วกันฮะ
ครับ เนี่ย เนี่ย
ฉีดไปไม่ถึงพันบาทนะฮะดูดิฮะผลผลิตคือหลายๆคนเลยเนี่ยผ่านมาโอ้ ไร่บักอำนาจมันใส่อย่างน้อเออนะครับผมชัดเจนมากนะฮะดูฮะลำสวยๆใหญ่ๆแต่กอดีด้วยนะครับผมนะนอกจากนี้ใช้กับอะไรอีกครับพี่
ตัวเนี้ย
ครับผม
มีก็มีข้าวกับไอ้ไทยบ้านเพิ่นก็เอากับพริกครับเพิ่นมาพริกเพิ่นก็มาเอา
อ๋อ อ๋อครับก็คือโซนนี้มีมีปลูกข้าวมีพริกเนาะ
มาเอานะครับ ครับ
นะครับผมชัดเจนมากพี่ๆข้างๆเป็นไงใช้ไม่อยู่ครับพี่
ใช่ครับเอาน้ำเอาเอาน้ำรับจากร้านค้า
อำนาจ
อันนี้เป็นร้านนะครับเป็นร้าน
อ๋อ อ๋อเป็นร้านเออนะครับ
ผมผมผมอยู่โควต้าเดียวกันเขาเป็นหัวหน้าโควต้าผมผมก็เอาของเขาไปใส่ครับ
อ๋อ เออโควต้านะฮะเตะบอลเหรอฮะหรือยังไงออกสาย
โคต้าอ้อย
โควต้าอ้อยโควต้าอ้อย
งานอ๋อโควต้าอ้อยเหรอ
เออโค
โควต้า
ที่นี่เป็นโค
ต้าอ้อย
อ้อย
วต้าอ้อยอ่าเล่นมุกนิดนึงอ่ะนะครับผม
อันนี้หัว อันนี้หัวหน้าโคต้าอ้อยเออ
เออผมเป็นลูกไร่
อ๋อ โอ้นี่เสียฮะได้ได้โควต้าปีหนึ่งประมาณกี่ร้อยไร่ครับพี่
กี่ตันเป็นตันฮะเรียกเป็นตันตันโควต้า
ก็
ครับผม
พันบานพันห้าครับ
อ๋อพันห้าร้อยตันเนาะ
ที่ที่ไม่เยอะ
อ๋อครับผม
ที่ไม่เยอะอาอาศัยคุณภาพครับ
อ่าครับผม
อาศัย
อาศัย
ก็คือว่า
คุณภาพ
คุณภาพ
อ้อยเราไปแล้วดีแน่นอนนะครับ
มันหนักมันหนัก
ครับผม
หนักกว่าเดิม
วันนี้ก็มีหลาย ๆ คนมาดูนะอ่ะเข้ามาครับพี่มา มาเลยครับ ผมเข้ามากันเลยนะครับผมอ่ะ
มาพี่เร็วเข้ามาเร็ว
เดี๋ยวอันนี้อันนี้อีกหนึ่งคนใช่ไหมพี่นี่ก็เป็นตัวแทนอยู่ใช่ไหมอ่านะครับผมอันนี้พี่อะไรครับผม
ครับ ทวีศักดิ์
ทวีศักดิ์ครับ
ทวีศักดิ์นะอยู่ในพื้นที่เนาะใครที่สนใจดูรายการอยู่นะครับ มาหาพี่อำนาจป๋ามัม
คุณอุดรคุณอุดรคนหนึ่ง
พี่ทวีศักดิ์นะครับ ผมก็นะครับหลาย ๆ คนนะ
ครับ
นะครับ ก็มาดูได้เลยแล้วคนที่นี่คือใช้คุณเขียวร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
และนี่คืออะไรนะร้านร้านร้านตระกูลหม่ำทำไมฮะ
คุณหม่ำ คุณหม่ำทำหม่ำครับแต่ตอนนี้
ทำอะไรครับผม ทำหม่ำเหรอ อ๋อนี่อันนี้อันนี้คุณดังจากคำหม่ำเหรอ
ใช่
แต่ก็
ตอนแรก
โอ้โห
แต่ก่อนเฮ็ดหม่ำขายบัดนี้เพิ่นมาพาเอาตัวนี้
โอ้ดังจากหม่ำเหรอเจ้าพ่อหม่ำเหรอเนี่ยเออ
ว่าหม่ำ
เออตระกูลหม่ำ
ครับผม
ตอนนี้หม่ำก็เลิกเลิกเลิกไปหน่อย
อ่าครับผม
มาหันมาทำอีเขียวมันง่ายกว่า
อ่ะแล้วผมซื้อแฟรนไชส์หม่ำได้ไหมผมลองชิมหรืออร่อยดี
ได้ได้
ได้นะอ่าเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์นะอ่ะพวกเราลุยสวนกันดีกว่าครับไปพี่นันไปพี่นันรออยู่โน่น
ได้
มาเร็วมา
ไป เดี๋ยวไปเลยครับอ่ะทุกคนมาเร็วมาดูพิสูจน์กันอ่ะไปหาพี่นันเลยเป็นไงครับพี่นันคร่าวๆ
โอ้สุดยอด
จากที่เจอนะจากที่เจอนะ
ลำใหญ่ลำใหญ่
อ่ะมาทุกคนมาพิสูจน์กันนะครับ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปสุกกัน
อ่ะครับผม
ที่เขาสนใจเนี่ยจะมาดู
มามามาเลยครับมาใกล้ๆครับมาพิสูจน์กันวันนี้จีวรมาทั้งทีมาพิสูจน์กันรายการเกษตรห้าครับผมมานะครับผมอ่ะเอาตรงนี้ก่อน
ดูมาดู โอ้โห
ย้ำอีกที
ลำ ลำเกือบเท่าขวดน้ำอะครับท่าน
โอ้โหใหญ่มาก
โอ้โ
อืม
พี่อำนาจมา
หจะดู
อ้อยอายุประมาณกี่เดือนนะเมษาพฤษภากรกฎาสิงหากันยา
ห้า
อ้อยห้าเดือนนะ
อ่า
ครับ
อ้อยห้าเดือนนะสูงเท่าไหร่พี่นัน
ครับ โอ้โห สองเมตรกว่าครับ
สองเมตรกว่านะเอาป้องๆนะและดูป้องฮะปกติเราไปที่อื่นไม่เห็นป้องนะอ่ะนับป้องหน่อยสิฮะโอ้โหฮะ
สองเมตรกว่าครับ โอ้โห
โอ
หนึ่งส้องสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าโอ้โห
พอละอ่ะประมาณเนี้ย
หกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบโอ้ย
มึงมันขึ้นได้อีกไหม พี่หม่ำขึ้นได้อีกไหม
ได้ได้
ครับผม
ยี่สิบกว่าป้อง
ลำหนึ่งกี่โล
การแตก
น่าจะสามโลขึ้น
ไม่ครับไม่
สามโลขึ้นนะ
ไม่ต่ำกว่าสามโล
ไม่ครับ ขนาดนี้ห้าครับ
อ้าวเฮ้ยเฮ้ยเอาละเอาละเอานะเอานะกล้อง
ห้าโลโอ้โห
ลำไยอ่ะ
จับ
โอ้โห
จับนะจับหน้านะดูสักขีพยานทุกคนนะอ่ะกลับมาแผนไป
ห้าห้ากิโลอ่ะ
ครับ
พี่ขยับมาขยับมา
พันพันอะไรนะพี่พันอะไร
อันนี้ อันนี้ขับรถมอเตอร์ไซค์แม่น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 มาเจอแล้วขอดูด้วยอ่านะครับ
มามันจะ
ห้าโล
ขอนแก่น แอล เค แอล เค เก้าสองสิบเอ็ดครับผสมผสม
อ่า
ผสมใช่ไหมพันธุ์ผสมอ่าครับผมโอ้โห
อ่าพันไหนผมไม่รู้ละอ่าแต่ว่า ที่ผมไปสัมภาษณ์มานะโอ้พี่ประมาณเท่าไหร่ลำหนึ่งสามโลสามโลกว่า
สามโลกว่าอ่าสามโลครึ่งสูงสุด
พี่อำนาจ
ผมว่าห้า
กล้ามากนะ
ห้า
ห้าครับ
โอ้โห
ห้าโลนะลำละห้าโล
เฮ้ยโอ้โหน่าตัดไปช่างแล้วเนี่ย
ลองดูการแตกแขนงอ่ะพี่มาพี่มาช่วยนับดิ
กอหนึ่งมีกี่ลำเนาะ
ก่อนนี้เท่าไหร่ก่อนนี้เท่าไหร่อ่ะพี่เข้ามาช่วยนับให้หน่อยอ่ะก่อนนี้เท่าไหร่ครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดกอฮะตอนนี้
โอ้โหฮะ โอ้คมมากเลยอ่ะ ข้างหลัง สิบแปดกอ
สิบแปดต้นหนึ่งกอสิบแปดต้น
สิบแปด หนึ่งกอสิบแปดต้นสิบแปดต้นคูณห้าคูณห้าหน่อยดิพี่ตี
ครับ สิบสิบแปดห้าห้าแปดสี่สิบศูนย์สี่ห้าหนึ่งห้าเก้าสิบกิโล
สิบแปดฮะ อ่า กอเดียวใช่ไหม
ครับผม
กอเดียวเก้าสิบกิโลคุณแม่
เดี๋ยวครับถึงเวลาตัดแท้ๆมันไม่อยู่แล้วครับลำเดียวผมเคยไปสั่งแล้วมันได้ถึงสิบห้าถึงสิบแปดกิโลเลยครับ
โอ้
แมน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ลำเดียวเนี่ยครับ
ลำเดียว
ถ้าลำเดียวถึงเวลาตัดนะ
ฮะ
ครับ
เอาเหรอ
เออครับมันจะยาวกว่านี้
อ่า
อ๋อเหรอ
มันจะได้ถึงสิบ
โอ้โห
ถึงหน้าโรงงาน
ผมมันเคยผมเคย
โรงงานเปิดอ่ะ
เอาไปกวดได้ที่หนึ่งโอ้โห
เอามาสั่งแล้วครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
เออมันอีกหลายเดือนอ่ะมีประมาณสามเดือน
สิบห้าถึงสิบแปดกิโลครับเนี่ยเนี่ย
ลำเดียวนะ
ลำเดียวครับ
สามเดือนเศษๆอ่ะ
อ๋อนี่คือเข้าใจแล้วอัน
พี่อ่า
ไร่หนึ่งยี่สิบกว่าตัน
นี้ห้าห้าเดือน
นี่ห้าเดือน
แน่นอน
มันจะตัดอีกที่ประมาณ
สิบเดือน
ยี่สิบห้าตัน
อีก
สิบเดือน
แน่นอน
ห้าเดือนไป
เราไปตัด
มีอยู่
ที่ที่
ตอนอ่ะตอน
สามไร่นี่ได้เป็นร้อย
ร้องขีด
เดือน
ตัน
ที่ร้องที่ร้องออกมา
ใช่
หลังปีใหม่อ่ะ
ใส่เบิ้งพิสูจน์ร้องไง
หลังปีใหม่
ครับ
สาธิตเบิ้ง
ครับ
ตัดอ่ะหลังปี
ที่
โอ้หาเดือนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เดือนเก้า
ใหม่อ่ะ เออ
โอ้โห
เดือนแปดเลยเนาะเดือนแปด
อืม
อ่ะลองนับไปหลังปีใหม่
พี่ประเมินไว้
ก็เดือนเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อืม
กี่ตันของพี่
สิบสามอีกห้าเดือนอ่ะอีกห้าเดือนไป
อีกห้าเดือน
ห้าเดือนคิดไว้คร่าวๆของพี่พี่ว่าประมาณกี่ตัน
มั่นใจนะพี่นะเคยประกวดชนะใช่ไหม
เคยเอาไปประกวดชนะครับ
ยี่ห้าตันนี่ขึ้นแน่นอนต่อไร่
เอาเหรอ
เอาไปชนะเนี่ยน่าเอาไปประกวดชนะ
อันอันอันโตพันนี่เห็นปะ
นะ
อันโตเจ้าเนี่ยอันโตเจ้าเอาอ้อยไปประกวดชนะ
โตพันนี่
ประกวดโรงงานเนี่ยชนะที่นึงอ่ะ
ลำหนึ่งสิบเจ็ดสิบแปดกิโล
ครับ
กับสิบเก้ากิโล
บ้าสิ
ปา
เพื่อนก็ได้หลายซุ้มขีดเพื่อนก็ได้หลายกันครับ
ตัวร้อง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 ไทยเขียวตัวนี้ครับ
เฮ้ยจริงอ่ะ
ครับ
ครับตัวร้องตัวร้องใส่ปลูก
อ๋อทดลองใส่
ครับตัวร้องตัว
โอ้คนคนนี้
ตั้งแต่ปีกาย
ร้องใส่
ร้องไห้แล้วคนนี้ร้องไห้แล้วดีใจร้องไห้แล้วเบ๋แล้วโอ้ยตายกลัวสู้เนี่ยเบ๋แล้วเนี่ยเนี่ยพี่มัมเบ๋
เออ เยี่ยมเยี่ยม
อ่า
แล้ว
ต้องได้หลายๆ
ดีใจภูมิใจด้วยเนาะ
ภูมิใจภูมิใจ
ภูมิใจด้วยว่า
เฮ้ย
ภูมิใจ
เกษตรกร
พี่นัน
กับเขา
มีรายได้
สิบเก้าโล
เขาจะได้รวยโอ้ยสุด
ครับ
ครับ
ยอดเลย
ผมอยากเห็น
จะได้หมดหนี้หมดสิน
ผมผมเป็นคนสั่งด้วยตัวผมเองเลยครับ
ปีนี้ อ่ะโอ้จะเป็นกรรมการป่ะ
ผมว่า
มันมีรูปอยู่ครับผมไม่นั่ง
อ่า อืม
บัตรได้ลากไอ้กล้องอยู่
เออ
อ๋
อ๋อ
ผมเป็นคนสั่งด้วยตัวของผม
อ
เดี๋ยว
เองเลยครับ
เอาตัดต้นมาสั่ง
ครับ
สิบห้ากิโลต้นเดียว
สิบห้าถึงสิบแปดครับ
โอ้โหเป็นเสือเลยเนาะ
เขา เขามีการประกวดใช่ไหมโอ้ประกวดใหญ่
ลำเดียว
ประกวดด้วยสวย
โอ้สุด
อืม
อ้อยสวยสุดยอดเลยคุณผู้ชมเออเป็นไปได้พี่นัน
โอ้ พี่พี่อันนี้ต้องเอาไปล้างอีกไหมเนี่ยตอนเอาไปประกวดล้างไหม
ไม่ครับไป
หัวล่าง
อย่างนี้เลย
ไปไปอย่างนี้เลยใช่ไหม
อุดมสมบูรณ์
ไปมันไปกับขี้ไข่
เอาไปกับขี้ไข่อย่างนี้เลย
เออ ว่าแต่เป็นไปได้
ครับ
อีกห้าเดือนนะตอนนี้นะ
เฮ้ย
มันขึ้นแน่ๆ
โอ้พี่พี่หม่ำเดี๋ยวก่อนก่อนจะตัดนะเดี๋ยวมาพิสูจน์อีกทีนึงอ่าเดี๋ยววันตัด
ไป
เอางี้ผมสัญญานะท่านยังไงนะบอกล่วงหน้าสักสิบวัน
อ่า
อยากไม่เห็นตอนตัด
ครับ
พี่อยู่นะ
ใช่
ครับอยู่ครับ
พวกพี่อยู่นะ
ครับครับผมอยู่นี่
ถ้าโมนี่ผมเอาอ้อยตีหัวเลยนะ
ครับครับครับ
โอ้สวนสวนแกก็มี
พี่ผมว่าภาคสองตรงมีว่ามันจะแตก
อ๋อ
แตก
อันนี้ตอนหนึ่ง
ว่าตัดปุ๊บผม
อ๋อนี่อันนี้ตอนแรกนะตอนแรกนะพี่
พี่เขาจะซุยเป็นอ้อยต่อสองนะอ่ะโอเคโอเคเป็นอ้อยต่อสองดินที่นี่ดีไหม
พี่ตัดตัดและย่ำตอ
อ่า
มันจะทำให้แตกกอได้เร็ว
ครับผม
นะครับมันมีสองกรณีหนึ่งย่ำตอรถย่ำตอสองปั่นตอ
อ่าฮะ
เอาเครื่องตัดหญ้าปั่นให้ให้ชิดเลยแล้วก็ใช่ถูกต้องแต่ถ้าย่ำตอง่ายมันจะแตกกอได้เร็ว
เดี๋ยวผมผมจะแนะนำอีกอย่างหนึ่งการปลูกหน่อยเวลาห่างครับถ้าเราปลูกต้องทีมันจะไปในระดับนี้ด้วยครับ
อ๋อ
เนี่ยเราดูดูดูก่อนรถปลูก
เทคนิคเทคนิคคืออย่าขี้เหนียวเอาความห่างกำลังดี
หนึ่งเมตร
เป็นความรู้นะ
เมตรเมตรถึงเมตรยี่สิบใช่ไหมพี่ร่องของพี่
เม็ดเม็ดหกสิบห้าครับ
เมตรหกสิบห้า
ครับผม
ปีหน้าปีหน้าจะแคบลงมาอีกว่ามันจะแตกขึ้นมา
ใช่ใช่ถูกต้อง
เขาจะเป็นอ้อยตอสองนะ
อ้อยตอสองครับ
อ่ะเป็นไงพี่เป็นไงครับสรพงษ์เป็นไงพี่
ไปไหนไอ้ไปไหนครับสวัสดีครับ
ไป สัมภาษณ์สรพงษ์แก้วสรพงษ์หน่อยพี่สรพงษ์กับสมบัติเป็นที่นี่ครับพี่
แย่มาก
ขับรถมาเอาเอาผมผมขอพูดภาษาซับไตเติลนึงนะเจ้าขับรถมาวันบ่สนใจบ่
สนใจอยู่ครับ
หูจักเพิ่นอยู่บ่ไอ้นาดอ่ะ
เอาได้ยินแต่ซื้อเพิ่นเหรอครับ
อย่าอย่าโซเลกันหลายเสียงมันออกกล้อง
มาพี่มาพี่มาพี่
ได้ยินแต่ซื้อเสียงเพิ่นเหรอว่าเพิ่นอ้อยเพิ่นงามหลาย
ไอไอปลูกยังปลูกยัง
ผมก็ปลูกอ้อยให้กันแหละแต่ว่าบ่บ่บ่ได้ปานนี้ครับ
ครับผมใส่ปุ๋ยเคมีทั่วไปมันบ่
ทั่วไปครับ
เฮ็ดจากไรไอเฮ็ดจากไร
เฮ็ดแปดไร่เก้าไร่นี่แหละ
แปดไร่เก้าไร่
มาใส่ตัวนี้ได้ป่ะนะ
ใส่ปุ๋ยใส่ปุ๋ย
มาใส่ตัวนี้
จักกระสอบ
ปุ๋ยก็โอ้ถึกไร่ละ
กระสอบละไร
สอบสามสอบพุ่นละครับ
โอ้สามสอบแปดสอบหกสอบจักร้อย
สอบละแปดร้อยเก้าร้อย
สอบละแปดร้อยแปดสามเท่าสี่สองพันสี่
เดี๋ยวครับ
ไอเสื้อว่าใส่ตัวนี้สองพันเงินยังเหลือครับ ใส่ได้สองปี
เดี๋ยวให้
สองพันใส่ได้สองปี
เดี๋ยวเรียกพี่อำนาจมาดูว่าแกใช้ต้นทุนได้ปามนาจปามนาจ
ใส่เขียว
นัด
เฮ้ยเฮ้ย
มาพี่มาพี่ข้าในโซเลย
อ่ะพี่เขาในนี้อันนี้พี่เขาบอกไม่เคยได้ยินชื่อพี่แต่ไม่ได้ไม่เคยเจอกันแต่ที่แกจะบอกว่าอ่ะพี่เขาใช้เนี่ยประมาณแปดไร่เขาก็ใช้ปุ๋ยใช่ป่ะ
ครับ
ที่บอกคือไร่ประมาณสองสองกระสอบอ่ะสองกระสอบ
สามสอบสามสอบแปดสามสองพันสี่
พี่อำนาจบอกสิว่าพี่ใช้คุณเขียวของเราไปประมาณกี่แคปซูลอ่ะอันนี้สามไร่นะพี่อาจจะแปดไร่นะอ่ะสามไร่ใช้เขียวประมาณกี่แคปซูล
รอบละ
อีเออซันซื้อ
อีเอซัน
ซี
ซี
แคปซูล
สี่แคปซูลไอสี่แคปซูลฉีดสามครั้งแคปซูลละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
หกร้อยบาท
หกร้อยบาท
ครับ
ต้นทุนหกร้อยบาทนี่คือกำไรชีวิตพี่อ่าใช้สารเคมีอย่างอื่นไหม
ใ
สารเคมีอย่างอื่นก็แค่ปุ๋ยรองพื้นครับตอนปลูก
อ๋อโอเคกันนี่ความจริงความจริงไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือหลังจากนั้นรองพื้นเสร็จแล้วปุ๊บก็คุณเขียวอย่างเดียวพี่คิดดูหนึ่งไร่หนึ่งแคปซูลอ่ะ
อ่าไร่ละแคปซูลแคปซูลละร้อยห้าสิบพี่ซื้อสองพันตกแคปซูลละแปดสิบบาทเท่านั้นเอง
ผมไร่ละสองพันกว่าพุ่น
ต่างกันบ่ต่างกันบ่เออ
ไร่กับงามมานี่เด้
นั่นนั่นเป็นหนามาอยู่บ่เจ้าเนี่ยบ่แม่แล้วอยู่บ้านไหนอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านนี่แหละครับ
โอ้แต่บ่รู้จักกัน
มาเบอร์นะพี่มาเบอร์นะพี่ดีกว่า
เข้าเข้าเข้าพี่นันเข้าเอาเข้าก่อนอ่ะพี่นันเข้าไปอ่ะเดี๋ยวไปดูว่ามันเป็นยังไงเดี๋ยวจะหาว่าเราบอกอ่ะไปเอาอ่ะเข้าไปเข้าไปโอ้ยอ้อยบาท โอ้ โอ้ยอ้าว
เฮ้ยอันนี้ก็คือรัดไว้
มันมันจะล้ม
มันจะล้มโอ
อ่ะอ่ะไม่ต้องลึก
้
มัน
มากเดี๋ยวตากล้องผมโดนงูกัด
มันไอ้ มันเกินไว้อันสมควรพ้นครับมันใหญ่เกินไว้อันสมควร
อ๋อ
อ่ะพอแล้วพอแล้วไม่
ใหญ่เกินใหญ่เกินไว้
ใหญ่โพดใหญ่โพด
อย่าอย่าเดินไหลอ่ะอ่ะลองดูลองดูอ่ะแถวๆนี้พอ
นี่นี่นี่อ่ะ นี่นี่พี่หม่ำเอาต้นหลังนี่พี่หม่ำเลย
อ่ะลองดูลองดู
นะครับ
น้ำของเราอีหลีเนาะ
ใหญ่
ครับสุดยอดเลยครับ
ลำใหญ่นะครับท่านผู้ชมโอ้โห
แต่ก่อนผมบอกให้ใส่ปุ๋ยผมปีละสองแสนเนี่ยครับ
นะ
ครับ
ผมซื้อปุ๋ย
โอ้
ผมปีละสองแสนปีนี้ผม
ตัวนี้บ่ได้ริดบ่ได้ยังเลย
ทีนี้เราลดต้นทุนการผลิตจากซื้อปุ๋ยเม็ดลง
ยังไม่ทันได้ใช้เลยอ่ะ
สุดยอดเลย
ครับ
มันมันดีแล้วเรา
ข้างใน
ครับ
อ่าฮะ
บ่จำเป็นที่จะใช้อ่ะ
อันนี้ก็ข้างในนะ
โอ้โหใหญ่ใหญ่ใหญ่
สุดยอด
ดูลำนี้ดิต้องมัดไว้อ่ะอ่ะ
แต่กอเยอะ
ดูดิดูดิดูลำนี้ดิมัดไว้
ถอยมาดูลำนี้เห็นภาพมัดไว้ นี่มัดไว้เลย
เออมัดไว้เดี๋ยวมันจะล้มมันสูงมันสูงมันจะล้มมัน
มันยาวมันยาว
มากคุณผู้ชมฮะ
สูง นะครับ
ดินอ่ะวิเคราะห์ดินพี่นันวิเคราะห์ดินนี่โอเคนะ
โอ้ดินดินล้วน
ดินดินดีนะดินดีนะ
ดินล้วนดีมากเลยนะครับ
เออวิเคราะห์ดินให้หน่อย
นี่ฮะ
เขาปลูกเขาปลูกสองข้างแต่ก่อนบ่เคยเขียวนาโนบ่ใหญ่ปานนี้เด้ครับ
นะครับท่านผู้ชมนะดินล้วน ดินล้วน
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจัดให้
แต่ก่อนไม่ไม่สวย
อ่าอ่า
นะครับ
เขาไม่ใช้อีเขียว
ดินล้วนเลย
อ่า
แต่ก่อนเขาปลูกเขาลื้อแล้วท่านึงแล้วมันไม่บ่เห็นทั้งสี่ครับ
อ๋อ โอเคโอเคโอเค
อ่า นี่ผมเป็นคนมาแก่มาอย่างอย่างนี้เนี่ยครับอ่าผมเป็นคนมาแก่มาคุ้มการตัด
อ๋อเออเออ อ่าอันนี้คือ
การอย่าง
อ๋อ
ดูเลยคุยกันได้เลยนะอ่าชัดเจนมากนะครับผมอ่ะตอนนี้พระพิรุณก็เริ่มมาแล้ว
ครับ
อืม
แล้วเราจะออกไปข้างนอกขอหนึ่งลำขอชิมได้ไหม
ได้ครับ
อ่ะจัดไปเอาไปก่อนเดี๋ยวฝนจะตกไหล
อ่าไป
สมกินคุณแขวแค่โซนมีพัดเยี่ยม
อ่ะเข้ามา
เยี่ยมจริงจริง
เยี่ยมจริงจริง
เย้
สุดยอดอ่ะมาชิมอ้อยกันหักมาหนึ่งลำอ่านะ
ยอด อ้าว อ้าวตัวนี้เลยหนึ่ง
หักมาหนึ่งลำอ่าหักมาหนึ่งลำ
ไอ้มา
โอ
ระวังระวัง
้ โอ้โหนี่ฮะ
มีดหรอวะแต่ว่าต้องใช้มีด
มีดเนี่ย
มีดแบบนี้ป่ะนี่แหละอะไรโผล่มา
เออเออเฮ้ยเดี๋ยวจะเสียหายพี่ระวังเดี๋ยวเสียหายอย่าไปฟาดหัวร้านกันเองเด้อ โอ้โหฮะแข็งแรงโอ้โห
โอ้ย
โอ้คืนดอก
บ่คืนดอก
แข็งแรง
บ่คืนดอกอ่าบ่คืนดอกเออ
ต้องเอามีดมาตัด
มีดเนี่ย
เท้าเท้าพี่ อย่าทำมันเลยอย่าทำมันเลย
พิสูจน์นะครับว่ารากมันแน่นครับ
หูลากแน่นมากคุณผู้ชมฮะ โอ้เสียดายนะเนี่ยเหนียวเหนียวพี่เป็นไงลากเหนียวด้วยนะ
เหมือนขย่งอะลากขย่งเลยอะไม่
คือทำดีๆเนี่ยเขาทำเป็นอ้อยต่อสี่ต่อห้าต่อหกตอนนี้มีอ้อยต่อเก้าแล้ว หกเดียวนะ
เฮ้ยถอยเด้อ
ตัดแล้วก็ปล่อยเลย
นี่
ตัวแรก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
มาในงานแต่ง
โอ้โห
เอ้าโอ้
ห้าโลแน่ๆอุ้ยหนักจริงๆหนัก
ห้าโลแน่
เกินเกินเกิน
จริงๆนะ
ๆนี่ยังไม่สุด ยังไม่สุด
ยังมาสูตรมันยังขึ้นสูงอีกอยู่เนี่ย
มันยังไม่สุดไง อ่า
มันไปเรื่อยๆอ่ะ
นี่คือ
โอเคนะ
อ้อยห้าเดือนนะอ้อยห้าเดือนนะท่านผู้ชม
อ่าอ่า จะจะหักชิมไหม
ชิมชิมชิม
ชิมนะ
อ่ามาต้องพิสูจน์ครับ
หรือจะเอาเอางี้เอาไปเตรียมตัวโน้น
ค่าซี เอส เฮ้ย
ต่อไปเราไปไหน
ไปส้มโอ
ส้มโอไปชิมที่สวนส้มโอไหม
อ่ะไป
จะให้เจ้าของสวนส้มโอลองชิมดูว่าเป็นยังไง
ส่วนดูดู อ่
อ้อยกับส้มอ้
อ่าโอเค
า
อยอ้อยอ้อยกับส้มอะไรใจหวานกว่ากัน
อ่า เอาไปสวนส้มโอ
โอเค เยี่ยม
สนับสนุนโดยอีเขียวนาโนของแท้ต้นตำรับซุปเปอร์กรีนคุณเขียวซาเช่ฮิวมิกเอ็กซ์ต้าหนึ่งชุดเพียง สองพัน บาท ฉีดพ่นได้ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบไร่
ต่อไปนี้ปัญหาอกเล็กอกใหญ่หน้าอกหย่อนคล้อยไม่เข้ารูป ไม่ต้องกังวลอีกต่อไป เพราะเรามีตัวช่วยที่จะทำให้คุณ คุณและคุณสาวๆทั้งหลาย ใส่เสื้อผ้าสวย และมั่นใจแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน เพียงแค่สิบวินาทีก็เห็นผล แค่นี้ก็ชูชันแบบหมดปัญหาแม้ในเวลาเร่งด่วนคำเตือนใช้ได้กับสตรีทุกเพศทุกวัยที่ประสบปัญหาเรื่องหน้าอก
สนับสนุนโดยไดนากูต้าเพื่อนที่รู้ใจของผู้หญิง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินซูบิวพลัสปรับสมดุลระดับน้ำตาลในเลือด คลอโรฟิลพลังงานสเกล่าเข้มข้นปรับสมดุลระบบเลือด กาแฟปรุงสำเร็จรูป Miracle Energy Coffee กาแฟสำหรับท่านชาย และแผ่นไมโครนาโนพิชิตคราบฝังแน่น Amazing Sponge ฟองน้ำมหัศจรรย์นาโนเทคโนโลยี สนใจสินค้าในเครือบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัด ภายใต้สัญลักษณ์ คุณเขียวของแท้ โทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สอง สอง ศูนย์ แปด หก ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า สี่ สี่ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม ศูนย์ เจ็ด แปด สอง สอง
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการเกษตร ห้าห้าห้า ปลดหนี้ชี้ช่องรวยนะครับวันนี้ผมต้อมซูเปอร์กรีนและทีมงานซูเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสเรามากันที่ตำบลทะเลบกนะครับอำเภอดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรีวันนี้เป็นเรื่องราวของหญ้าเนเปียนะครับนี่คือหญ้าไม่ใช่อ้อยนะท่านผู้ชมครับแต่ว่าลักษณะเป็นพืชตระกูลเดียวกันแต่นี่คือหญ้าเลี้ยงวัวเราจะมาคุยกับเกษตรกรผู้ใช้ซูเปอร์กรีนแคปซูลของเรานะครับว่าใช้กับหญ้าเนเปียเนี่ยวิธีการใช้อย่างไรใช้แล้วมีผลเป็นอย่างไรนะครับแล้วเราไปพบกับเกษตรกรท่านนั้นด้วยกันครับครับท่านผู้ชมครับและตอนนี้ผมอยู่กับเกษตรกรเจ้าของไร่หญ้าเนเปียแล้วนะครับอยู่ทางซ้ายมือของผมนี่เองครับสวัสดีครับพี่ครับขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรฮะ
ชื่อเข็มทองเพชรวาว
พี่เข็มทองเพชรวาวนะครับที่นี่ตำบลทะเลบก
จ้า
นะครับอำเภอ
ดอนเจดี
ดอนเจดี
จ้า
จังหวัด
สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรีนะครับพี่เข็มทองเอ่อนี่คือหญ้าเนเปียใช่ไหมฮะ
จ้า
มันเอาไว้ทำอะไรครับพี่
เอาไว้โม้ให้งัวคุ้น
อ๋อคือเอาไว้เลี้ยงวัว
จ้า
ใช่ไหมครับอันนี้คือหญ้านี่อันนี้อายุประมาณเท่าไหร่แล้วฮะ
จ้า เดือนโพโพ
ประมาณเดือนกว่าๆ
จ้าเดือนกว่าๆจ้า
ใช่ไหมครับเดือนกว่าๆ
จ้า
พี่เข็มทองเริ่มต้นใช้ตัวซูเปอร์กรีนตัวนี้เนี่ยมานานหรือยังฮะ
ได้มาประมาณสักสองสามเดือนแล้วแหละ
ได้มา สองสาม เดือน
จ้า
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยที่ไม่ได้ใช้ตัวซูเปอร์กรีนเนี่ยคุณพี่ใช้อะไรอยู่ฮะ ปุ๋ยเคมีทั่วไปไหมหรือยังไงฮะ
ใช่ จ้าปุ๋ยเคมีกับคอกนั่นขี้วัว
ก็ปุ๋ยขี้วัวก็คือผสมผสานกันไป
จ้า จ้าจ้า
ทีนี้ฮะความแตกต่างก่อนหน้านี้เนี่ยที่เคยใช้ปุ๋ยเคมีกับตอนนี้เนี่ยที่เปลี่ยนมาใช้ตัวซูเปอร์กรีนเนี่ยความแตกต่างมันเป็นยังไงฮะ
ใช้ ใช้ซุปเปอร์กรีนเนี่ยมันจะข้อยาวแล้วก็จะ
อ่าเดี๋ยวคุณผู้ชมดูดูใกล้ๆอ่าเดี๋ยวไม่เป็นไรอันนี้เราปึ๊บเราเข้ามาดูใกล้ๆเลย
น่าจะข้อยาว
อ่ะอันนี้คือข้อของมัน
จ้า
ลักษณะคล้ายๆกับอ้อย
จ้า
ใช่ไหมฮะ
จ้า
อันนี้คือลักษณะอ้อข้อนี่ประมาณนี้
จ้าข้อ
อันนี้คือประมาณเดือนกว่าๆ
จ้า
แล้วถ้า อายุเนี่ยมันจะอยู่ได้ประมาณสักกี่เดือนฮะถ้าต้องตัด
สามเดือนครึ่งถึงสามเดือนโพอะไรเงี้ย
ประมาณสามเดือนสามเดือนครึ่ง สามเดือนกว่าๆถึงสามเดือนครึ่ง
จ้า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 
มันจะสูงกว่านี้อีกไหมฮะ
จ้าสูงกว่า มันจะงามมันจะเขียวมันจะดีกว่านี้อีกเยอะจ้าจ้า
อ๋อจะดีกว่านี้อีก เออคำถามก็คือถ้าก่อนหน้านี้เนี่ยที่เราไม่ได้ใช้ซูเปอร์กรีนเนี่ยในอายุที่ประมาณเดือนกว่าๆเนี่ยมันจะเท่านี้ไหมฮะ
ไม่เท่าหรอกมันก็ไม่ค่อยใหญ่มันไม่ค่อยสูง
มันจะไม่สูงมันจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ประมาณสัก
จ้า
ขนาดไหน
จ้าจ้าไม่ค่อยไม่ค่อยสูงหรอกจ้า
ไม่เกินนี้ประมาณหนึ่งเดือนแต่อันนี้เนี่ยคือเดือนเดือนกว่าๆเนี่ยหลังจากใช้ซูเปอร์กรีนเนี่ยคือมันจะสูงขึ้น
จ้า จ้า จ้า
นะครับแล้วถ้ามันอายุสามเดือนเนี่ยมันจะเท่ากับ
อุ้ยสูงมากๆแล้วแล้วก็ต้นกรอบ
สูงมากๆเลย ต้นกรอบ
จ้า
ต้นกรอบนี่คือยังไงฮะปกติคือถ้าเราจะใช้คนตัดใช่ไหมแล้วก็ต้องใช้โม่
จ้า จ้า
ถ้าเราใช้ซูเปอร์กรีนเนี่ยความแตกต่างมันจะเป็นยังไงฮะ
ต้นมันอ่อนต้นมันโมง่าย
อ๋อมันกรอบมันโม่ง่ายแต่ถ้าก่อนหน้านี้ที่ใช้ปุ๋ยเคมีนี่คือมันจะ
จ้า มันก็เหนียวเหนียวนืดนืด <laughs> มัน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 นี่ดีเดินดีกว่านะถ้า
มันจะเหนียวเหนียวหนืดๆอันนี้ดีกว่า
จ้า
อ๋อแล้วคือถ้าปกติแล้วเนี่ยถ้าเราใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยเราใช้ประมาณเท่าไหร่ฮะสมมติพื้นที่ประมาณอันหนึ่งไร่เนี่ยใช้ประมาณกี่กระสอบ
อืมก็ ใช้ประมาณ สองหม้อเครื่อง สองหม้อเครื่องสามหม้อเครื่องอะไรประมาณเนี้ย
มันมันประมาณกี่กระสอบได้ประมาณสักไร่หนึ่งถึงหนึ่งกระสอบได้ไหม
เป็น จ้าเป็นกระสอบนั่นแหละหนึ่งกระสอบไปแหละแต่
ก็คือหนึ่งไร่ประมาณหนึ่งกระสอบ
จ้าถ้าใช้ ซุปเปอร์กรีนนี่เราไม่ถึงกระสอบ
ก็คือถ้าปกติถ้าเป็นปุ๋ยเคมีเนี่ยอ่ะหนึ่งหนึ่งไร่เนี่ยใช้หนึ่งกระสอบแต่พอมาใช้ซูเปอร์กรีนตัวนี้แล้วเนี่ย
จ้า
หนึ่งไร่เนี่ย
ใช้หนึ่งหม้อเครื่อง
ก็คือประมาณหนึ่งใช้ใช้หนึ่งแคปซูลถึงไหม
ถึง
ก็คือประมาณหนึ่งแคปซูลต่อหนึ่งไร่
จ้า
กับปกติถ้าใช้ตัวปุ๋ยเคมีเนี่ยก็คือหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่
จ้า
ซึ่งหนึ่งแคปซูลของเราเนี่ยในราคาที่เป็นราคาขายปลีกเนี่ยคือหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
จ้า
กับปุ๋ยเคมีเนี่ยหนึ่งกระสอบเนี่ยประมาณเจ็ดร้อย
จ้า
ลดต้นทุนลงมาเยอะไหม
จ้าเยอะเพราะว่า
นะฮะ
แล้วมันดีกว่ากันมันจะยาวไว้
มันดีกว่าการ มันยาวไว
จ้าแล้วก็เคี่ยวมาก
อ๋อแล้วสมมติว่าในใน
และใบจะเป็นมันเลย
อ๋อใบแล้วเป็นมันเลยแต่ถ้าให้หนึ่งไร่เนี่ยปกติมันจะได้น้ำหนักประมาณเท่าไหร่มันขายมันขายยังไงฮะเป็นตันเป็นอะไรเท่าไหร่
จ้า เป็นตัน
ตันตันละ
ตันละสี่ร้อยห้าสิบ
ตันละประมาณสี่ร้อยห้าสิบ
จ้า
ก่อนหน้านี้เนี่ยที่ใช้ปุ๋ยเคมีเนี่ยมันจะได้ประมาณสักกี่ตันไร่หนึ่ง
ไร่หนึ่ง อย่างเจ็ดแปดตัน
เจ็ดแปดตัน
จ้าที่ตัดไปแล้ว
อ่ะแต่พอมาเปลี่ยนใช้ซูเปอร์กรีนเสร็จปุ๊บเนี่ยมันได้กี่ตัน
โอ้ย ได้เป็นสิบกว่าสิบกว่าตัน
สิบ อ๋อขึ้นประมาณเป็นสองเท่าเลย
จ้าจ้าก็ขึ้นได้เยอะขึ้นได้ดี
ต้นทุนลดลงแต่ว่าน้ำหนักเนี่ยได้มากขึ้น
จ้า จ้าจ้า
อ๋อและคำถามต่อไปฮะสมมติถ้าอ่ะถ้าเราตัดไปแล้วเนี่ยเสร็จปุ๊บเนี่ยเราต้องทำไงต่อฮะเราต้องรื้อปลูกใหม่ไหมหรือยังไง
ไม่ต้องไม่ต้องยูโนมันจะแตกขึ้นมาเอง
อ๋อเหมือนอ้อยไหม
จ้า
อ๋อลักษณะเดียวกับอ้อยครับคุณผู้ชมครับคืออ้อยเนี่ยจะมีหนึ่งปีนะคือตอนหนึ่งตอนสองตอนสาม
จ้า
แบบนี้แต่ว่าอันนี้เนี่ยก็คือสามเดือนกว่าๆคือตัดแล้ว
จ้า
หมายความว่าปีหนึ่งเนี่ยได้สามรอบ
จ้า
โอ้แสดงว่า
ได้ได้นะ
อ๋อได้สามรอบแสดงว่าลงทุนเนี่ยต่ำกว่าอ้อยอีกนะ
ได้ จ้าเรา
และกำไรพอๆกันเลยนะ
จ้าเราราดน้ำแล้วก็ฉีดยา
อ๋อก็คือให้น้ำแล้วก็ให้ซูเปอร์กรีนตัวนี้
ซุปเปอร์กรีน จ้าแล้วก็ใส่ขี้วัวใส่ปุ๋ย
อืม
ซื้อปุ๋ยหม้อหม้อเครื่องเดียว
ก็คือครั้งหนึ่งเนี่ยใช้หนึ่งแคปซูลต่อหนึ่งไร่
จ้า จ้า
ตลอดระยะเวลาตั้งแต่มันเริ่มแตกจนถึงตัดเนี่ยฉีดกี่ครั้ง
จ้า ฉีดประมาณสามครั้ง
ฉีดประมาณสามครั้งเฉลี่ยเดือนละครั้ง
เพราะว่าใหญ่แล้วก็ฉีดไม่ได้แล้ว
เฉลี่ยเดือนละครั้ง
จ้า
หรือหรืออัดช่วงแรกๆสิบห้าวันครั้ง
อ่ะอัดอัดอัดครั้งแรกๆครั้งแรก
อ๋อช่วงแรกๆก็คือประมาณสิบห้าวันครั้ง
ๆจ้าเจ็ดวันเจ็ดวัน
แล้วก็หลังจากนั้นพอประมาณนี้คือมันมันมิดแล้ว
จ้า
ปล่อยแล้ว
จ้า
อ๋อเพราะมันลุยไม่ไหวแล้ว
จ้าท่วมหัวแล้วคนที่ฉีดไม่ไหวแล้ว
อ๋อคนฉีดก็ปล่อยมันแล้วก็ถึงเวลาสามเดือนครึ่งก็ก็ตัด
จ้า จ้า
ได้ข่าวว่าคนรับซื้อนี่แย่งกันเลยใช่ไหม
จ้า
เพราะว่าอะไร
ต้นกรอบแล้วมัน
ต้นมันกรอบมัน
มันยาวไหวอย่างเงี้ยมันใหญ่ไหว
นะฮะต้นกรอบมัน
แล้วก็ตัดง่ายโม้ง่าย
อ๋อต้นกรอบมันแต่ปกติถ้าเป็นอ้อยเราจะชิมแล้วนะฮะแต่นี้เกรงใจนะคุณผู้ชมก็เลยปล่อยมันไว้ก่อนนะครับเราจะไปสัมภาษณ์วัวก็ไม่ไม่ใช่ที่นะฮะแต่คือคนตัดยืนยันว่าต้นกรอบ
จ้า
เพราะว่า
ตัดง่ายโม้ง่าย
ตัดง่ายโม่ง่ายคนงานนี่แย่งกันตัดเลย
จ้า
คนโม่นี่ได้ข่าวว่ามาถึงแบบแย่งกันเลยใช่ไหมฮะ
เนี่ยคนโม้เขาให้ซื้อยานี่แหละซุปเปอร์กรีนมาใช้
อ๋อคนโม่บอกใช้อะไร
อ่าใช้ดี
พี่เข็มทองบอกใช้
จ้า
อันนี้ก็บอกใช้เลย
จ้า
อืมสำหรับบริเวณ พื้นที่นี้นะครับตำบลทะเลบกนะครับอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรีถ้าใครสนใจเรื่องหญ้าเนเปียสนใจเกี่ยวกับซูเปอร์กรีนแคปซูลของเราเนี่ยเข้ามาหาพี่เข็มทองได้มาสอบถามข้อมูลได้ด้วย
จ้า จ้า
สุดท้ายครับพี่เข็มทองครับมีอะไรฝากกับท่านผู้ชมเกษตรกรที่อยู่ทางบ้านไหมฮะ พูดอะไรสักหน่อยความประทับใจเป็นยังไงใช้แล้ว
ใช้แล้วดีใช้กับ
ใช้แล้วดี
มะนาวพ่นมันจะสวย
อ๋อมะนาวก็ใช้
จ้าฉีดมะนาว
อ๋อคือรอบๆบ้านนี่มีอะไรใช้หมด
จ้าฉีดมะนาวพ่นมันสวยพ่นมันเกลี้ยงดี
อ่าแล้วพอมาใช้หญ้าเนเปียนี่เป็นยังไง
ก็ข้อมันยาวข้อมันที่แล้วก็มันจะเคี่ยวมันจะทนแดด
ข้อมันยาว นะ ทนแดดด้วยอ๋อได้ข่าวช่วงนี้
แล้วก็อ่าทนแดดทน
หน้าแล้งใช่ไหมไม่ค่อยมีน้ำฝนไม่ตก
จ้า จ้าจ้า
ฝนตกครั้งสุดท้ายนี่เมื่อเดือน
วันนี้เมื่อเดือนท้ายๆพฤษภานี่แหละสิ้นพฤษภานะจ๊ะ
พฤษภานะครับปกติต้องใช้น้ำเยอะอยู่แล้วแต่ว่าพอไม่มีน้ำเนี่ยซูเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสของเราเนี่ยช่วยได้
จ้า จ้า
นะครับโอเคคุณผู้ชมครับนี่คือเกษตรกรอีกท่านหนึ่งที่มีความมั่นใจในซูเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสของเรานี่คือนวัตกรรมที่เราใช้กับเกษตรกรในทุกๆที่นะครับไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพดินแบบไหนไม่ว่าคุณจะอยู่ในสภาพอากาศแบบใดพืชชนิดใดครับใช้ได้กับพืชทุกชนิดจริงๆและนี่คือตัวอย่างเกษตรกรที่ลดต้นทุนและเพิ่มผลผลิตและทำให้มีรายได้อย่างยั่งยืนด้วยนะครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจต้องการที่อยากจะรู้ข้อมูลสามารถติดต่อเข้ามาทาง
จ้า
call center ของบริษัทหรือสอบถามข้อมูลผ่านทางบริษัทได้ขอย้ำนะฮะต้องเป็นของแท้เท่านั้นเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมีคนปลอมเยอะเลย
จ้า
นะครับของแท้ของเราครับง่ายๆครับ หลังแผงฟอยล์นะครับจะมีรูปท่านประธานกับภรรยาอยู่นะครับก็คือคุณบีมกับคุณเมย์นะครับแล้วก็สกรีนชื่อบริษัทของเราบริษัท Yes We Can Do Enterprise จำกัดเท่านั้นนะครับของเราจะเป็นอยู่ในแคปซูลเป็นเป็นแผงอ่ะคล้ายๆกับยาแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมสนใจหรือต้องการจะรู้ว่าของแท้ของปลอมเป็นอย่างไรเนี่ยสังเกตแบบนี้ง่ายๆแต่ที่แน่ๆเลยถ้าสั่งเข้ามาทางบริษัทของเราของแท้แน่นอนครับเราจัดส่งให้ถึงบ้านด้วยนะครับสำหรับวันนี้สำหรับทีมงานต้อมซูเปอร์กรีนครับและซูเปอร์กรีนแคปซูลฮิวมิกพลัสขอลาไปก่อนครับแล้วครั้งหน้าเราจะไปกันที่จังหวัดใดไปเจอกับเกษตรกรท่านใด คอยติดตามชมครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ